นักกีฬาพร้อมศูนย์เท่า
กลับไปชมที่เซตที่สองฮะ <coughs> ศูนย์ โอ้โห
ลงครับลูกนี้ครับ ไก่ชุดได้แต้มครับ
โอ้สุดๆเลยลูกนี้
เสิร์ฟดีเหรอ
เสิร์ฟดี เต็มเส้นเลยอ่ะ
มีจังหวะ
หนึ่งศูนย์
มากำเนิดเลยอ่ะ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะ พี่นัดน้อย มาลูกนี้ปัญญอดโอ้โหยังไม่ข้ามฮะ
พอนัดคิวได้แต้มครับ หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าฮะ มาดูพี่เอครับลูกนี้ เสิร์ฟหลังเท้ามามาอีกแล้วฮะโอ้โหแต่ว่ายังเกี่ยว มาได้ฮะโอ้โห
พอนัดคิวได้แต้มครับเปลี่ยนส่งครับ
สุดยอดจริงๆนะลูกนี้ ยังเกี่ยวหลังตีขึ้นมาได้ฮะ
สองหนึ่ง
หลังเท้า สองต่อหนึ่ง มาดูพี่แม็กโอ้โห ยังเปิดขึ้นมาได้แล้วก็ยกกลับมา พี่แม็กเกี่ยวนะฮะลูกนี้ยกกลับมาแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห
พอนัดคิวได้แต้มครับ
โคตรปังอ่ะ โอ้แก้ว
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ และก็ เสิร์ฟมาช่องกลางยังเปิดเข่าขึ้นมาได้ยกกลับมาแล้วก็เรียบร้อยดีฮะ
ไก่ชุดได้แต้มครับ
โอ้
ยังไงก็นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ คงถูกถ้วยชามนะครับ
จะโดนแล้ว นั่งเบิ้งตะกร้อ ฮะ
สามสอง
มาดูพี่แม็กเสิร์ฟลูกนี้แล้วก็มาที่โอ้โห กดที่หน้าขวาไม่ข้ามครับลูกนี้
ไก่ชุดได้แต้มครับเปลี่ยนส่ง
ธรรมดา
สามเท่า
สามเท่าฮะ มาดูเกมรับของ ฝ่ายโคราชอาจารย์วันนี้เสิร์ฟมา
ออกครับ พอคิวได้แต้ม
อย่างนี้อ่านสื่อทีมใช่หรอ มา
สาม สี่
สามต่อสี่ฮะ พี่เอกลูกนี้ กลับมาหลังเท้ากดมาไม่ข้ามครับผม
พอคิวได้แต้มครับ
โอ้
สา ห้า
สามต่อห้าฮะ ที่นัดน้อยลูกนี้ เสิร์ฟมาพี่แม็กเปิดโอ้โหเสิร์ฟเสีย
ไก่ชนได้แต้มครับเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟดีครับสายแตกฮะ
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ พี่เชื่อไปฝ่าย ได้เสิร์ฟบ้างครับลูกนี้ ต่อมาที่เกมเสิร์ฟแล้วก็ ปั่นมาโอ้โห และเป็นแต้มเลยฮะลูกนี้
ตอนนั้นได้แต้ม
สุดยอดจริงๆฮะ เกมเสิร์ฟตัดยอดฝั่งที่หน้าขวาครับ เออ ซูเปอร์แม็กโคราชครับลูกนี้ มาแล้วก็ กดมายังเปิดขึ้นได้แล้วก็ยกกลับมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยฮะโอ้โห
ไก่ชนได้แต้มครับ
ต่อ
หกห้า
ดูพี่เชื่อนะลูกนี้ ฉายาเขาเชื่อสันแม็กฮะแล้วก็เสิร์ฟมา จังหวะนี้เขาช่องกลางออกฮะ
ออกครับ ไก่ชนได้แต้มครับ เปลี่ยนส่งครับ
ดูแล้ว
หก
มาลูกนี้พี่เอก หกต่อหกฮะ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ จะเลือกเจาะมาที่ช่องไหนฮะและ